พี่เล่นให้ดูหน่อยครับ เอาแล้วไง งานมาไง เมื่อคนดูอยากเห็นผมเล่น เลือดนักสู้ในตัวผมมันก็ฉูดฉีด มา อยากเห็นก็จัดให้ดูสัก2เกม ถ้าพร้อมแล้ว intro มา สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIKARU Channel EP ที่ 3 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีน้องๆทักมา ในคอมเมนต์คลิป EP ที่ 2 ครับว่าแบบ พี่ผมอยากเห็นพี่เล่นจังอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง จริงๆผมบอกเลยว่า ผมไม่อยากอัดคลิปไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย เนื่องจาก ยิ่งเป็น iPhone นะครับ มันร้อน พอมันร้อนอ่ะ frame rate มันตกแล้วมันกระตุกนะครับ ซึ่ง จริงๆผมก็กะจะอัดคลิปเล่นไปด้วยแหละ แต่ไม่ได้เล่นแบบนี้ไง เพราะว่าผมกะแบบ จะรีวิวเอริกคันโตนา เพราะตอนนี้ผมกำลังตั้งรับเอริกคันโตนาอยู่ถ้าผมได้มา ผมก็กะแบบจะรีวิวแล้วก็เล่นให้ดูอะไรแบบนี้ ซึ่งแผนที่ผมใช้เล่นประจำนะก็คือแผน 4-2-4 นะครับ ก็กองหน้าก็จะมีเนเวตเบนเซม่าโรนัลโดแล้วก็เจซินโยนะครับ ซึ่งถ้าผมได้คันโตนามาก็คือ เปลี่ยนกับเบนเซม่านะครับ แล้วกองกลางอ่ะผมจะมีกูลิตกับกิสแมน ซึ่งถ้าผมได้เอริคคันโตนามา ตัวต่อไปที่ผมจะหามาก็คือ วิเอล่า114นะครับ เอามายืนฝั่งซ้ายนี่แหละครับ เพราะว่าผมทำลิงก์ไงครับทำลิงก์ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นลิงก์ของฝรั่งเศส แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นลิงก์ของบราซิลนะครับ อย่าง RB เนี่ยฟิมโปงเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นคาฟู ซึ่งตอนนี้ผมก็รอกิจคาฟูผมเสร็จ คาฟูมาลดินี่ตัวท็อปนะครับ ที่ผมอยากเปลี่ยนก็คือเป็นมาลดินี่115กูลิต115เนี่ย โรลองบอง โรเบโตคาร์ลอสสเตอร์เกนถามว่าดีไหม หลังๆมามันก็เริ่มปรับเหมือนจะดีนะครับ แต่ลูกปาฏิหาริย์ก็ยังเซฟไม่ได้อยู่ดี ผมเลยมองว่าผมยังอยากเปลี่ยนเป็นไม่ยาชินก็อาจจะเป็นสไมเคิลนะครับ ถ้าเงินไม่พอก็เป็นสไมเคิลไปก่อน แต่ถ้าว่า จู่ๆเงินมันเหลือเงินมันพอก็อาจจะจบไปที่ยาชินไปเลย ส่วนถามว่าอองลีกับเนตเวดผมยังมองว่า เนตเวดยังน่าใช้กว่า เพราะเห็นหลายคนรีวิวอองลีแล้วแบบ ถามว่า stat อองลีดีไหมดีนะดีมากเลย แต่บางลูกที่อองลีควรจะยิงเข้ากับแบบไม่เข้าอะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเนตเวดอาจจะน่าใช้กว่าอองลีหรือเปล่า ก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ rank จริงๆอ่ะ ผมชอบ Head to Head นั่นแหละ มันสนุก มันมือดี แต่ VSA อ่ะผมหัวร้อนง่ายมากเลย เวลาผมหมดกลับไปว่าอีกทีมเล่นต่อได้อีกลูกหนึ่งอ้าวกูมาแพ้เพราะอะไรวะเนี่ย เพราะอีกทีมเล่นได้อีกลูกหนึ่ง ส่วนโหมดผู้จัดการเนี่ย ผมชอบปล่อยทิ้งไว้ตอนนอนนะครับ ไม่ได้มีแผนดีอะไรเลยครับ ผมไม่มีแผนไม่มีแท็กติก ผมไม่ค่อยรู้เรื่องแท็กติกกับการปรับแท็กติกนะครับ ส่วนมากก็จะเล่นแต่ Head to Head นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะลง rank Head to Head 2 เกมนะครับ ทำแบบตามใจคนดูนิดนึง ถามว่าลงมากกว่า 2 เกมได้ไหม มันก็ได้แหละ แต่ว่าเวลาคลิปมันจะยาวเกินไปไง ก็เลยแบบพอประมาณ 2 เกม ซึ่งโหมดผู้จัดการอ่ะ ถ้าผมมีแผนที่ดีอ่ะ เดี๋ยวผมก็แบบจะหาเอามาลงให้นะ ถ้าผมแบบหาแผนดีๆอะไรเจอครับ เอานะครับ เริ่มเกมต้องขออภัยนะ ถ้าเสียงเกมมันไม่มีนะ เพราะว่าผมเปิดไมค์ในตัว อัดหน้าจอของ iPhone ครับ มันจะตัดเสียงเกมออกโดยอัตโนมัตินะครับ เฮ้ย มึงก็ โอ้ย เปลี่ยนตัวมึงก็เปลี่ยนไปสเตอร์เกนเลยก็ได้ กูจะได้เอาสเตอร์เกนเข้าบอล จะเปลี่ยนไปทำไมกองหลังในเมื่อบอลมันอยู่ที่หน้าสเตอร์เกนอยู่แล้วอะ สวยครับ ลูกแรกโรนัลโด ลูกเอ๋อเลยแหละ ยิงแบบจู่ๆก็ได้ เอาตรงๆ ลูกนี้ไม่น่าได้นะ เพราะว่าการส่งบอลของเบนเซม่าเมื่อกี้ จริงๆกองหลังเขาน่าจะดักได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ว่าเขากลับกดสไลด์ไป แล้วก็เข้าทางเท้าของโรนัลโดพอดีนะครับ ไปบองเบียด สวย ควับควับ เบนเซม่าครับ จริงๆเบนเซม่านี่ช้านะสำหรับผม ผมเลยไม่ค่อยอยากใช้หักเข้าใน 2-0 ครับ เลนเชงโชว์จังหวะหนึ่ง มันโกงนะครับเลนเชงเนี่ย จริงๆถ้าเกิดว่าแบบ กองหลังไม่ดีพอนี่แบบมึนเลยนะเจอเลนเชงเข้าไป ดัก สวยสเตอร์เกนเนี่ยเห็นไหมครับ ผมว่าหลังๆมามันปรับนะ ตอนสเตอร์เกนเข้าใหม่ๆอ่ะหลายคนบอกเฮ้ยพี่มันไม่ดี มัน ตัวมันฟรีแล้ว ผมว่ามันไม่ดีแต่พอหลังๆมันก็ผมว่ามันปรับมานิดหนึ่งนะครับสเตอร์เกน มันปรับแหละ หรือว่าผมรู้สึกไปเองก็ไม่รู้ แต่ผมเห็นหลายคนบอกเฮ้ยสเตอร์เก้นมันปรับเก่งขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ หลบแบบดิจิตอลนะครับ ชมครับนี่ โอ้ไกลไปหน่อยไกลไปหน่อยได้อยู่ ส่งคืนย้อนหลัง ส่งคืนอ้าวทำไมไปตรงนั้นน่ะ กุลีดทำไมไม่ส่งให้ฟิล์มปงวะอ้าวสวย เนี่ย เกลียดมากเลยการส่งบอลแบบเนี้ย ไปโรโด เฮ้ย สไลด์เฉย ไปไป สวย เบนเซม่า ยิง เฮ้ย ถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่เอาให้มั่นใจก่อนกดยิงเลยทำไมเสี่ยงดวงไปเลยครับ อย่าคิดเยอะครับบางทีคิดเยอะแล้วเจอกองหลังสกัดก่อนก็เสียโอกาสไป1ครั้งนะครับ ใช่ไหม นี่ จริงๆแจจินโย่ผมว่าเขาคมนะ เนี่ยดูดิแจจินโย่ครับถ้าจังหวะแบบมุมเนี้ยไม่ว่าจะเท้าซ้ายหรือเท้าขวา ยิงได้หมดเลย เท้าขวาก็ปั่นโค้งๆเท้าซ้ายก็แบบไซด์ก้อยให้แบบสวยๆครับ เลนเช้งหลบที่หนึ่งเนี่ย ดักนี่ไม่ทัน ไปฟิงโปงสวยส่งกลับคืน โรเบโตคาร์ลอส กิสแมนเนตเวด เอา เนี่ย เอาถ่วงเวลาเองนะเกมตามนะเกมมึงตามนะเอาถ่วงเวลาเองนะช่วยไม่ได้นะ ไปโอ้โห บันเดอร์ซาไหมโกเขาอะ โรนัลโด115เจาะไม่ได้นะครับ กุลิต จ่ายบอลเอ้ย ไม่ได้ กิดแมนดักไว้ ดักไว้สวย แน่ ช่วยเบนเซม่า ขึ้นหลังโอ้ไม่ทันเว้ย อ้าวสวยดีแบบนี้ ชมครับ ไป ไป ไปโรนัลโดไปยิงไปเลยโอ้โห วิ่งออกมาทำไม สำหรับอาณา115ผมมองว่าเฮ้ยมันเร็วนะมันเร็วถ้าเกิดว่าแบบเรามีแต่คันโตน่าหรือไม่เอาคันโตน่ามายืนคู่กับเบนเซม่าเงี้ยผมมองว่ามันช้าทั้งคู่นะ130มันไม่ได้เร็วนะความเร็วในการวิ่ง130อาณา150กว่าเนี่ยผมมองว่าเฮ้ย140กว่าบวกบูทเร่งรวมเป็น150กว่าว่าอาณาเนี่ยเร็ว เอ้าถ่วงเวลาอะไรนี่เอ้า แพ้นั่นน่ะถ่วงเวลาแบบนั้นน่ะ เรียบร้อยครับจบเกมนะเกมแรก ผมไม่มีนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่เอา ไร้แดงเข้านะครับเพราะว่าผมไม่เคยแบบเหยียดคู่ต่อสู้ไม่ว่าเขาจะเล่นดีหรือว่าเล่นแย่ ผมจะไม่เอาไร้แดงเข้านะครับ มาครับเกมที่2จริงๆผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้เก่งเหมือน สตรีมเมอร์คนอื่นๆนะครับ ไม่สิเราจะไม่เรียกตัวเองว่าสตรีมเมอร์เพราะว่าผมยังไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเลยอาจจะเป็นแค่แบบ content creator ที่หาคอนเทนต์อะไรมาลงแค่นั้นนั่นแหละครับเกี่ยวกับเกมฟีฟ่า โอ้โห full ลิเวอร์พูลหรือเปล่าใช่แหละ เฮ้ยเบลลิงแฮมเขาไม่อยู่กับเราแล้ว จริงๆผมอะ แฟนลิเวอร์นะผมบอกกันว่าผมอะแฟนลิเวอร์ ชอบไหม ไม่ได้ว่ะ ไป ไม่ได้โกมาถึงก่อนเอ้ย โกเดินมาแล้วโกเดินถอยว่ะ อลิซงใช่ไหม ไม่ได้ดูโกที่แบบ โอ้ เนี่ยครับเดี๋ยว เลนเช้งเป็น เลนเช้งเอาจงกองหลังกูเอ๋ยนะมึง อ้าวไม่ผ่าน เบนเซม่าทำอะไรวะ อ้าวทำอะไร จะเลนเช้งเหรอลูก ช่องแอปอ้าวกูก็ไม่ผ่านอ้าวสวยอ้าวไอ้เหี้ย อะไรวะคริสแมน มึงเคลียร์บอลเพื่อ ไอสัตว์ได้จังหวะเสียเปรียบอะไรเลยเมื่อกี้ โอ้ย หรือว่ามือกูไปโดน กูกะจะกดส่งไกลซะหน่อย แน่แน่ดีอาร์ต เฮ้ยสวยโดนแล้วโอ้โหเบลลิงแฮม เล่นดีป่ะ มานี่อยากเล่นลินเชงใช่ไหมได้ ถ้าเลนเช้งแบบพอเบาๆหน้าประตูเนี่ยผมพอว่าแต่ถ้าเลนเช้งน่าจะเกินสนามผม ตั้งแต่ครึ่งสนามเนี่ยผมก็ทำได้ ไปเจจินโย เปิดไปเลย โรนัลโดครับ ไงล่ะมึง อ้าวไม่ใช่อลิซงเหรอ ทำไมมันบางๆตัวผอมๆกันวะ ซาร่าครับเบลลิงแฮมนะครับดีอาร์ตอ้าว เดี๋ยวมาที่นี่สวย ผมก็ทำได้เลนซิงตั้งแต่ครึ่งสนามไปอ่ะ วิ่งกลับไปดิ โอ้ย ท่านแน่ จบครึ่งแรกครับเสมอ 1-1 นะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าผมไม่มีตัวสำรองนะครับ เพราะว่าผม เสริมทีมไปล่าสุดนี่คือ ซื้อแต่ตัวหลักไปก่อนนะครับไม่ได้เผื่อเงินให้ตัวสำรองนะครับ กูลิต ฟิมโปง จาจินโยกูอยู่ไหนวะ เฮ้ย ทำไมไม่ส่งบอลไป ให้อาร์นายหรอจาจินโยเมื่อกี้อ่ะโอ้อลิสแม็ก แน่แน่ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เน็ตเวทได้อยู่ เปิดเข้ามาย้อยๆ เขี่ยได้เว้ย อ้าว ซาร่าเฟมิโน่นะครับโอ้ย เอ้ยไม่ถึงว่ะไม่ถึงจาจินโญ่นะครับ โรเบโตเฟอร์มิโน ออกนะครับลูกนี้ เอ้ยเอ้ยจะหมดเวลาแล้วป่ะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ดีๆแล้วดีๆแล้วไป เจซินโญ่ไป ไป ไป ชวบอ้าวโอ้โห รูเบนดีอาร์ตนะครับยืนอยู่กับที่เลยกะจะมาให้แบบเลนเช้งหลบเลยหรือไง เพท้าย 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 จะหมดเวลาอยู่แล้ว อเล็กซานเดอร์ อาร์โนนะครับ โอ้ย โทษนาทีเดียวไม่ทันว่ะ โอ้ โดนตัดบอลได้อีก เรียบร้อยครับ เสมอ 1-1 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาจริงๆมันกดดึกด้วยนะครับ เวลานี้ก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง มันก็นะ กดเวลานี้มันแบบตึงๆหน่อยครับ เจอแต่ผู้ใหญ่ครับนอนดึกกัน ไว้แบบผมมีอุปกรณ์พอที่แบบ stream นะจริงๆนะครับ ผมก็น่าจะแบบ stream เล่นให้ดูแบบยาวๆเหมือนสตรีมเมอร์ท่านอื่นๆนะครับ โอเคครับสำหรับ EP 3 วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมโดยการกด Subscribe ในช่อง MIKARU Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ